สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการเรียนในฟินแลนด์ให้ทุกคนดูพอมาถึงโรงเรียนนะคะ ก็มานั่งรอเวลาเข้าเรียน พอถึงเวลาเรียนก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปดูงานนะคะข้างนอก หรือว่าเดินไปทำกิจกรรมอะไรข้างนอกนะคะ ก็ไปกันเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยค่ะ ที่ห้องของเรานะคะก็จะมีประมาณ 12 คนนะคะ นักเรียนก็ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงการทำอาหารนะคะ โอ้โห ชั่วโมงนี้ดิฉันชอบมากนะจ๊ะ เพราะว่ากินนะคะ กิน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 นะคะ กินตั้งแต่ต้นปียันเริ่มปีใหม่นะคะ ก็ตัวจะแตกแล้วทุกคน แต่ว่าอาหารมันอร่อยอะหยุดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยลดน้ำหนักทีหลังแล้วกันเนาะ ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของคนฟินนะคะ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นปีรักกานะคะ เป็นขนมปังแล้วมีข้าวข้างบนนะคะ อันนี้ก็ทำกันเองในชั่วโมงนะคะ ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยทุกคน วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาติดตามกันต่อไปนะคะ วิดีโอของเราก็มีมาเรื่อยๆจ้า วันนี้ขอตัวก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอไปกินก่อนแล้ว ทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะ